สุวรรณภูมิของเรานะครับ คือเมนูคือแบบอันเดิมเลยนะครับ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยว่าคิดว่าน่าจะ ถึง หลังจากที่เรานะครับก็คือได้เช็คอินกับสายการบิน Jetstar แล้วแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่ก็เป็นห้องรับรองของ Miracle นะครับ ครั้งนี้เราบินกับอ่า Jetstar ซื้อตั๋วกับ Qantas นะ แล้วก็ถ้าจองกับ Qantas เนี่ยก็จะได้เข้า Lounge ฟรีนะครับ หรือว่าห้องรับรองนั่นเอง เนาะนี่ก็จะเป็นอของกินนะครับอาหารต่างๆเลยนะครับที่ตอนนี้ก็คือเดวิดเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ พอดีผมนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ นี่ก็เป็นครัวซองนะครับ มีพายด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มมีเบียร์นะครับเบียร์สิงห์เบียร์ช้างไวน์แล้วก็ sparkling wine มีลีโอแล้วก็มีโซดานะครับ มานั่งที่ห้องรับรองนะครับ คือนั่งได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยแหละนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของอาหารเจนะครับหรือว่า vegetarian นั่นเองเนาะก็ ฝั่งนี้ก็ถ้าใครไม่กินเนื้อก็จะมากินตรงนี้เองนะครับ นี่ก็จะเป็น ซุป แล้วก็พวกไอศครีมต่างๆเลยนะครับ ชากาแฟนะครับ คือห้องรับรองตัวนี้คือจะใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากแล้วก็ประมาณเดิน ถ้าเดินจากตรงนี้ขึ้นเครื่องใช่ไหมก็ประมาณสัก ห้าหก นาทีนะครับ นี่ครับก็คือตอนที่เราเข้ามาตอนช่วงแรกๆใช่ไหม คนอาจจะเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเขาไปขึ้นเครื่องกันนะคือ อ่าขึ้นเครื่องของสายการบินอื่นด้วยนะครับ นี่ครับเป็นตาราง flight บินนั่นเองเนาะ เดวิด say hello แล้วนะครับ นิดนึง ผมก็กินไปสักสองสามอย่างนะ ก็มีแบบพวกอ่ากินไก่ กินสลัดเอยแล้วก็กินอย่างอื่นด้วยรองท้องนะครับ ก็สามทุ่มแล้วเนาะ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ไปขึ้นเครื่องนะครับ ก็เดินตามที่ผมบอกไปว่าเดินประมาณสักห้าหกนาทีนั่นเองนะ gate น่าจะ E E หกไหมอ่ะ อันนี้เป็น E ห้านะครับ E ห้าก็คือไม่ใช่เนาะ แต่ E หก นั่นเอง หรือว่า E เจ็ด นี่แหละจำไม่ได้นะ ก็ผู้โดยสารนะครับ คนอื่นก็ ต่อแถวขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
Which was the classical bridge across the
ก็คือเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็คือครั้งนี้เราบินเป็นแบบ Business Premium Economy นะครับ เขาเรียกว่า Business Class ของ Jetstar นั่นแหละ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าถ้า Business Class จริงๆอ่ะมันจะนอนได้นอนราบใช่ไหม แต่นี่คือแบบเอนได้อย่างเดียวนะครับ
Four degrees Celsius. My son He complains.
ก็มีเครื่องดื่มคนละแก้วนะครับ มีน้ำส้มมีอย่างอื่นด้วยนั่นแหละ นี่ครับก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะครับว่า มีคืนนี้นะครับจะได้กินอะไรบ้างนะครับ ก็คือเมนูคือแบบอันเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยนะ ปี สอง ปีก็คือเมนูเดิมเลยนะครับ เป็นเมนูที่แบบว่าก่อน landing นะครับเป็นอาหารเช้านะครับ นี่ก็จะเป็น cool kit ข้างในก็จะมีแบบแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะครับ แล้วก็พวก หมอนที่เป็นลมเป่าลมนะครับ แล้วก็พวกลิปบาล์มอะไรอย่างเงี้ย ลิปสติกเนาะให้ฟรีนะครับสำหรับ ชั้น Business นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นสกรีนครับประมาณผมคิดว่าประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนี่แหละครับ ก็มีหนังมีอะไรแบบเยอะเหมือนกันนะครับ
Female
ก็คือสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับเนาะช่วงค่ำๆที่สุวรรณภูมิของเรานะครับ เครื่องบินของเราก็เป็นรุ่นอ่า Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ Dreamliner นะครับ ก็บินไปประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับ ทางพนักงานก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วนะครับ เป็นอาหารค่ำเนาะ อ่าของผมก็คือผมกินที่ห้องรับรองมาแล้วใช่ไหมก็คือไม่หิวมากนะครับ แต่ครั้งนี้เมนูที่บอกไปว่ามันเมนูเก่าประมาณสองปีเนาะผมก็เลยแบบไปสั่งอาหารจากฝั่งของ Economy นะครับ ผมถามพนักงานว่าอ่าผมอยากได้กินเป็นอาหารอินเดีย มีไหมครับ ทางพนักงานก็บอกว่ามีนะ ผมก็เลยได้กินเป็นอาหารอินเดียนะครับ เดวิดก็กินเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าอยู่ในชั้นนี้จริงๆเลยนะครับ ก็เป็น สลัดไก่เนาะ สลัดไก่แต่ก็คือแบบไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ผมก็เลยแบบไม่ได้กินอันนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นของหวานนะครับ เป็นชีสเค้ก ชีสเค้กนะเดวิดชอบมากๆเลยนะครับ ผู้โดยสารคืนนี้ผมคิดว่าน่าเกือบเต็มลำนะครับ เพราะว่าตอนที่เรานั่งใช่ไหมครับ นั่งแล้วแบบอ่ามานั่งก่อนแล้วแบบผู้โดยสารคือเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ นั่นเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าเต็มนั่นแหละเพราะว่าชั้นของเราก็คือเต็มหมดเลยนะครับ บนเครื่องก็จะมีกัปตันอยู่ สองสาม คนเนาะแล้วก็จะมีกัปตันแบบว่ามาแบบนอนอยู่ข้างหลังเราก็มีนะครับ ก็คือแบบเขาจะปิดเป็นผ้านะครับ แล้วแบบ กัปตันก็คือพักผ่อนได้คนหนึ่งนะครับ เหมือนว่าเปลี่ยนกันขับเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะครับ เดวิดก็ได้เขียนนะครับ เป็นเขียนกระดาษบัตรขาเข้าประเทศนั่นเองนะครับเนาะ เป็นกระดาษสีออกส้มๆนิดหนึ่งนะครับ ก็นี่เป็นช่วงเช้าๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยว่าคิดว่าน่าจะ ถึงกลางๆของประเทศแล้วนะครับ ประสบการณ์การบินครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ อ่าทางพนักงานนะครับก็คือบริการก็ก็ดีนะครับ คือบินจากกรุงเทพเมลเบิร์นก็คือไม่ delay นะครับ แต่ส่วนมากจะ delay ตรงที่เมลเบิร์นกรุงเทพเนาะครั้งก่อนก็คือ delay ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ครั้งนี้ก็คือแบบตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเรานะครับก็คืออยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะครับ ประมาณถ้าขับรถนะครับก็คือขับรถเองเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนาะแต่ครั้งนี้ก็ใช้บริการแท็กซี่นะครับแท็กซี่เดวิดก็ใช้ประจำนะครับเป็นแท็กซี่เป็นส่วนตัวนะแล้วก็ ที่นี่ก็จะมีสกายบัสนะครับสกายบัสก็จะเป็นแบบรถ รถบัสเป็นรถสีแดงๆนะครับที่สามารถเข้าไปข้างใน เหมือนว่ารถบัสเนี่ยก็จะไปส่งตามจุดต่างๆในเมืองเมลเบิร์นนั่นเองนะครับ เนาะนี่เลยก็ landing เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ยฝนตก แฉะๆไปหมดเลยอ่ะ ก็นั่นแหละครับก็ไม่รู้ว่า plan ได้กลับประเทศไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องกลับมาทำงานนะครับ แล้วก็ รอนะครับรอสาบานตนสอบสัญชาติ ผ่านไปแล้วใช่ไหมก็คือรอสาบานตนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำพาสปอร์ตของออสเตรเลียนะเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงนะครับ แต่คิดว่าเร็วๆนี้แหละครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แวะมาชมคลิปนี้ของเรานะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ชีวิตในออสเตรเลียนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย see you later.